สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากจะแนะนำบางทีเพื่อนอาจจะยังไม่เคย ได้ไปเช็คดูว่า คลิปของเรานั้นอาจจะถูกหรือผิดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า ถ้าว่ามีเราควรจะลบออกหรือไม่ก็ทำตามขั้นตอนว่า อย่างไร ตามนั้นได้นะครับ แต่ส่วนมากก็ลบดีที่สุดนะครับ ผมก็ผิดลิขสิทธิ์ในเพลงเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ เอ่อเรียกว่าเพลงดอกฟ้านะครับนี่คลิปคลิปนี้ที่ผมผิดผมได้ลบออกจริงไปแล้ว แต่ที่จุดที่ว่าเราจะไปดูนั้นอยู่ตรงไหนผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ครับผม
ก็มาแตะตรง ข้างบนด้านขวามือตรงสามขีดตรงนี้เลยนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปให้สุดเลยครับนี่พอมาถึงตรงนี้เราก็มาแตะตรงที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้ามาจะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็มาเลือกที่ว่า ตรงที่ว่ากล่องข้อความการสนับสนุนนะครับ แตะเข้าไปเลยนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเสร็จจากนั้นเราก็แตะเพิ่มไปที่การแจ้งเตือนของคุณนะครับ ว่ามีคลิป ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็จะเป็นป๊อปอัพขึ้นมาลักษณะนี้ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับนี่